สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็จะเป็นเรื่องของกฎการชนะเกมนะครับ กฎการชนะเกมสามารถดูได้ที่กดที่ฤดูกาลนะครับ ด้านบนนะครับก็จะมีแล้วกดที่เครื่องหมายนะครับ กฎชนะจะเป็นกฎที่หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับกฎที่ห้านี่ไม่มีนะครับไม่ใช่กฎการชนะนะครับ กฎข้อแรกนะครับก็คือเมื่อโบราณสถานสร้างนะครับก็จะถึงเลเวลยี่สิบก่อนชนะนะครับ เป็นคนแรกก็ชนะนะครับแต่ว่าการสร้างโบราณสถานเลเวลยี่สิบบอกได้เลยว่ายากครับเพราะว่ามันใช้ทรัพยากรเยอะนะครับและใช้เวลาเยอะด้วยเพราะฉะนั้นในกฎข้อแรกเนี่ยแทบจะไม่มีทางที่จะชนะได้นะครับ กฎข้อที่สองนะครับเมื่อมีกองกำลังเดียวมีโบราณสถานถึงเลเวลสิบสอง นะครับ อย่างน้อยสามแห่งนะครับ กองกำลังนั้นก็จะได้รับชัยชนะนะครับซึ่งตอนนี้พันธมิตรผมกำลังจะชนะนะครับด้วยกฎข้อที่สองนะครับ กฎข้อที่สามเดี๋ยวเข้าไปกล่าวเรื่องกฎข้อที่สองกฎข้อที่สามนะครับ เมื่อเข้าสู่ฤดูหนาวหากมีเพียงกองกำลังเดียวนะครับ เท่านั้นที่ยึดครองโบราณสถานนะครับก็จะ ได้รับชัยชนะนะครับ กฎข้อที่สองเนี่ยกฎข้อที่สามเนี่ยก็คือพันธมิตรเดียวยึดโบราณสถานนะไม่ว่าจะยึดหนึ่งที่หรือยึดสี่ที่ก็ตามแต่เพราะว่าในเกมนี้ก็จะมีโบราณสถานสี่ที่นะครับสี่ตำแหน่งนะครับถ้ายึดได้ นะครับหนึ่งที่แต่ว่ามีอีกสองที่อีกสามที่ไม่มีคนยึดก็ถือว่าชนะนะครับต้องเข้าฤดูหนาวนะฤดูหนาวนะครับ กฎข้อที่สี่นะครับ เมื่อสิ้นสุดฤดูหนาวนี่คือจบเกมนะครับจบเกม เกมจะคำนวณตามเลเวลโบราณสถานสูงสุดมิฉะนั้นก็จะสรุปผลอันดับเขตแดนนะครับนะครับ กฎข้อที่สี่ก็คิดว่าคงจะไม่มีคนเล่นไปถึงตรงนั้นนะครับ ก็จะคำนวณตามว่าเลเวลโบราณสถานของใครสูงสุดนะครับถ้าเท่ากันก็จะคำนวณตามอาจจะคำนวณตามเขตแดนของพันธมิตรนั้นๆนะครับ ที่ยึดครองว่าจะชนะนะครับ เพราะว่าคนที่ชนะเนี่ยก็จะได้แต้มนะครับ โอกาสที่จะได้ตำแหน่งสูงขึ้นนะครับก็จะดีกว่าแต่คนที่แพ้เนี่ยสมมติคนที่แพ้เนี่ยแม้ว่าจะมีลำดับ แม้ว่าตอนนี้เนี่ยคนที่แพ้คนที่ชนะจะมีสมมตินะครับตอนนี้นะครับ ที่หนึ่งที่สองเนี่ยถ้าเขาแพ้เขาอยู่กิลนะครับแล้วแพ้แม้ว่าเขาจะมีแต้มเยอะนะครับลำดับเขาจะถูกดันออกเลยนะครับจะถูกดันลงมาข้างล่างนะครับแพ้คนที่มีพันธมิตรนะครับคนที่มีพันธมิตรเนี่ยแล้วเป็นพันธมิตรที่ชนะเนี่ยแต้มจะชนะนะครับจะดำขึ้นมาเลยผมเคยนะผมเคยอยู่ระดับที่เก้านะครับเคยอยู่ลำดับที่เก้าแต่ว่าพันธมิตรผมแพ้นะครับแล้วก็จบเกมทันที เพราะว่าตอนนั้นมันเข้าฤดูหนาวนะครับเข้าฤดูหนาวแล้วก็มีพันธมิตรเดียวที่เขาครองโบราณสถานนะครับก็เลยแพ้ลำดับที่เก้าถูกดันลงมาเหลือเป็นลำดับที่สี่สิบห้า สี่สิบหกเนี่ยจำไม่ได้แล้ว นะครับเพราะฉะนั้นมันจะดันลงมามันจะ เป็นกฎของเขานะผมก็ไม่รู้ว่าเขาคำนวณยังไงคิดอะไรยังไงนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้โบราณสถานทั้งสี่แห่งเนี่ยพันธมิตรผมยึดครองหมดแล้ว โดยที่มีสองแห่งเนี่ยเกินเลเวลสิบสี่ไปแล้วนะครับ อันนี้เลเวลสิบสามนะครับเกินเลเวลสิบสองไปแล้วนะ อันนี้เลเวลสิบห้านะครับ อันนี้แค่เลเวลแปดนะครับ แต่อันนี้นะครับกำลังจะขึ้นเลเวลสิบเอ็ดนะครับเขากำลังเถียงกันอยู่ว่า เมื่อมันขึ้นเลเวลสิบสองปุ๊บเนี่ยมันก็มีจะประกาศแต่ว่ามันจะชนะเลยหรือว่ามันต้องรออะไรก่อนหรือเปล่านะครับ อันนี้เขากำลังคุยกันอยู่เพราะว่าบางคนก็อาจจะไม่มีประสบการณ์เหมือนผมนะครับ อันนี้ก็จะบอกหลังจากผ่านไปสิบสามนาที อันนี้ไม่รู้นะ บางคนก็บอกผ่านไปชั่วโมงหนึ่งนะครับมันก็จะมีคำนวณนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับผมก็อยากจะรอดูด้วยว่าหลังจากที่มีโบราณสถานครบนะครับ ตามเงื่อนไขแล้วมันจะชนะทันทีหรือว่ามันต้องรออะไรก่อนหรือเปล่านะครับเพราะว่าตามเงื่อนไขผมเคยนะผมเคยแพ้เงื่อนไขที่สองนะครับ ผิดผิดผมเคยแพ้ในเงื่อนไขที่สามอย่างที่เคยบอกนะครับ เคยแพ้สู้กันแล้วแพ้พอเข้าฤดูหนาวแล้วพันธมิตรผมแตกหัวหน้าโดนตีนะพันธมิตรเลยยุบนะครับแล้วก็โบราณสถานก็มีโบราณสถานเดียวที่เขายึดอยู่นะครับ พันอื่นไม่ยึดเลยไม่ได้มีไปยึดครองโบราณสถานเลยนะครับพันธมิตรนั้นพันธมิตรเดียวครองโบราณสถานหมดเลยหนึ่งแห่งนะแต่อีกที่เหลือที่เขาไม่ได้ยึดนะเขาครอบครองเขาแบบว่ากักไว้กักไว้ป้องกันคนมาโจมตีมันก็จบเกมทันทีนะตัดจบเกมเลยนะไม่ต้องรอเวลานะพอขึ้นฤดูหนาวปุ๊บจบเลยแพ้เลยนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ผมก็เลยไม่รู้ว่าเงื่อนไขของข้อนี้คือกฎข้อที่สองคือมีโบราณสถานในครอบครอง สามแห่งเลเวลสิบสองเป็นอย่างน้อยนะครับจะชนะ แต่ว่าจะชนะทันทีหรือไม่เดี๋ยวรอดูครับ โอเคเดี๋ยวผมรอให้เหลือสักนาทีผมค่อยมาต่อคลิปนะครับ <coughs> อีกสามนาที จากการคำนวณที่กล่าวไว้เมื่อตอนต้นว่าผมเคยได้ลำดับที่เก้าแล้วพันผมแพ้มันก็จัดลำดับให้เอ่อเป็นลำดับที่เท่าไหร่วะ มีหนังสืออยู่ไหม คำนวณแมทนะครับ นี่นะครับน่าจะใช่ อันดับที่สามสิบหก อันนี้คือแมตช์สุดล่าสุดที่ผมที่ผมเล่นนะครับ ลำดับที่สามสิบหกนะครับพันแพ้นะจากลำดับที่เก้าโดนดันลงมาเป็นสามสิบหกนะครับสามสิบหกเพราะฉะนั้นจากคำคำนวณนี้ จากลำดับของผมอยู่ที่สี่สิบแล้วตอนนี้นะครับ เพราะฉะนั้นพันธมิตรเนี่ย ที่จะมีคนที่ไม่ใช่พันธมิตรสอดแทรกอยู่ก็มี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด มีคนสอดแทรกอยู่ในระหว่าง ตำแหน่ง สี่สิบ เนี่ยคือ แปด คน นะครับ แปด คน ถ้าเอาจากที่ผมคิดเองนะ ผมจะต้องเลื่อน เลื่อนตำแหน่งขึ้นไป แปด ตำแหน่งนะครับ เพราะคนที่เขาไม่มีพันธมิตรแล้วเขาแพ้เนี่ยเขาจะแต้มโดนตัดนะครับ ผมไม่แน่ใจนะ ผมไม่แน่ใจนะ ถ้าอาจารย์ที่ผมคิดนะ ผมต้องเลื่อนขึ้นไป แปด ตำแหน่งก็คือตำแหน่งที่ สามสิบสอง นะครับ ผมเข้าใจว่าผมน่าจะอยู่ขึ้นประมาณ สามสิบสองถึงสามสิบห้า นะครับ คิดว่านะ คิดว่า เดี๋ยวเราดูกัน ถ้าเป็นไปตามคาดมันน่าจะจบเลยนะครับ <coughs> ผมก็ไม่แน่ใจนะ ผมไม่แน่ใจ บางคนก็บอก สิบสาม อันนี้เขาบอก สิบสาม ก็ไม่มีอะไรครับ ตอนนี้ก็เงียบเหงาเลยนะครับ เพราะว่าปกติเนี่ย ในช่วงเวลานี้เนี่ย ทัพก็เริ่มเดินนะครับ ทัพของพันธมิตรผมก็จะเริ่มเดินไปเตรียมตีนะครับ เตรียมตี แต่ว่าตอนนี้เขาคิดว่าชนะแล้ว ก็เลยไม่ ไม่มีการกระตือรือร้นละ เตรียมมาตีเหรอ ไม่น่าจะได้ตีนะ โอเค เหลือไม่ถึงหนึ่งนาที เดี๋ยวจะได้ดูด้วยว่ามันเข้ากฎแล้ว แต่ว่ามันใช้เวลาทันทีเลยไหม ชนะทันทีเลยไหม หรือว่าต้องรอนะครับ อันนี้ไม่แน่ใจ ไม่แน่ใจ เลยถ่ายคลิปเอาไว้ดูเล่นๆนะครับ อย่าลืมนะครับ กฎการชนะนะครับ โบราณสถานใดเลเวล ยี่สิบ ก่อนชนะทันทีนะครับ สอง โบราณสถาน สาม โบราณสถานมีเลเวล สิบสอง นะครับ ขึ้นไปชนะนะครับ สาม โบราณสถาน มีพันธมิตรยึดครองแค่พันธมิตรเดียวก่อนเข้าฤดูหนาว เอ่อ เมื่อเริ่มเข้าฤดูหนาวนะครับ เมื่อเริ่มเข้าฤดูหนาวมีพันธมิตรเดียวยึดครองโบราณสถานชนะทันที สี่ หมดฤดูหนาว แล้วก็คำนวณแมตช์นะครับ คำนวณว่าโบราณสถานใครมีเลเวลสูงสุด ถ้าเลเวลเท่ากันก็คำนวณอาณาเขตที่ยึดครองนะครับ ปิ้ง นะครับ เรียบร้อย <coughs> จบการ duel นะครับ ผู้นำพันธมิตรพ่ายแพ้พันธมิตร ออกจากการ duel แล้ว อันดับศูนย์ จบล็อกมี่ อันดับศูนย์คืออะไร อ่าสามสองนะเป็นไปตามที่คำนวณนะครับเป็นไปตามที่คำนวณนะครับเมื่อกี้ผมคำนวณมีแปดคนนะครับมีแปดคนใช่ไหม <laughs> ผมก็ลืมมีแปดคนนะครับอยู่ที่สามสองถูกต้องตามที่คำนวณนะครับเพราะฉะนั้นคนที่จะเป็นพันธมิตรนะครับแล้วก็จะชนะนะครับ ถ้าพันธมิตรชนะ คนในพันธมิตรจะได้คำนวณก่อนคือตำแหน่งทั้งหมดกี่ตำแหน่งก็ตามแต่จะขึ้นมาก่อนเลยคนที่ชนะนะครับคนที่แพ้นะครับไม่ว่าคุณจะอยู่ในตำแหน่งไหนตำแหน่งจะถูกดันออกนะครับจะถูกดันออกนะครับ หลังจากการดูเอลเจ็ดวันในที่สุดชนอิสระก็สิ้นสุดแล้วนะครับโอเคมีอะไรอีกมีอันนี้อันนี้คืออะไร อันนี้คืออ๋อรางวัลนะได้รับชัยชนะในเกมอัศวินหนึ่ง สิบสิบสองอันนี้เปิดพรุ่งนี้ผมยังไม่เคยเล่นลำดับเลยนะ ผมเคยเล่นในโซนอิสระนะครับ สี่สิบสี่นะครับผมว่าผมน่าจะลงเล่นโซนอิสระไอโซนระดับสักครั้งนะครับสักครั้ง อยากรู้เหมือนกันว่ามันโหดขึ้นนะเพราะว่าโหดลำดับเนี่ยคนเขาจะเน้นลำดับมันจะมีขาโหดขึ้นเยอะนะครับ โอเคได้เอ่อเหรียญตรานะครับ เหรียญตราสั่งพลนะมาสั่งพลดูนะครับ อืม ลิบอง ซือหลี่เย่ เจียวเลี้ยว ชินซูจิ ฉินหยง ฉินหยง ยอดนักฆ่าทหารหอกคู่ การยิงจู่โจมเฉพาะวีรบุรุษฝ่ายศัตรูหรือเป้าหมายที่มี Attack สูงสุด สร้าง damage สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ของ Attack ขอโอกาสปัดป้อง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากนั้นการโจมตีปกติสองครั้งถัดไปจะสร้าง damage เพิ่มขึ้น ของค่าสูงสุดเป้าหมาย อันนี้น่าจะเป็น โหนักฆ่านะครับนักฆ่า ดูเหมือนดีนะแต่ไม่ค่อยชอบนะครับ พวกไอการสุ่มกลยุทธ์นี่ผมไม่รู้นะมันสุ่มยังไงนะ มันมีกลยุทธ์หนึ่งไหมสุ่มธรรมดาสุ่มเองได้หนึ่ง เอ่อหากให้สวรรค์สุ่มคืออะไรให้สวรรค์สุ่มได้สองนี่ยังไงผมไม่เข้าใจนะ ถ้าคนชอบก็โอเคนะผมไม่ชอบนะ ผมอยากได้หน้าไม้ของผมนะ เอานี่ไปรวมกับหน้าไม้ ริบอง ในสูงสุดลบห้าสิบจะไม่ปล่อย ตัดพายุสามครั้งแรกอีกแต่จะได้รับโล่สี่สิบจากนั้นสร้าง damage เพิ่มขึ้น พร้อมได้โล่สี่สิบทุกครั้งที่ตัดพายุถูกเป้าหมาย ตัดพายุ ไม่รู้เหมือนกัน อันไหนอันไหนเดียวครับ ยับยั้ง อันนี้ก็ดูดีนะ อันนี้ก็โล่ค้อน ดูโหดดีนะครับ หอกคู่ อิง โอเคไม่มีอะไรนะผมพยายามจะหาชิ้นส่วนเพื่อมารวมกับเจ้าตัว เจ้าตัวนี้นะครับผมอยากจะสุ่มอีกครั้งนะครับแต่ว่ามันไม่มีชิ้นส่วนนะครับ ต้องใช้ชิ้นส่วนทั้งหกชิ้นก็ไม่ไหวนะ สุ่มมาสองครั้งแล้วไม่ได้ดีเลยนะ อยากได้ยิงนะครับโอเค ช่างมาแล้วกันจบแค่นี้นะครับ จบเกมนะครับก็พักผ่อนนะครับ ไม่ต้องลงตอนนี้ก็ได้แล้วก็อีกอาทิตย์สองอาทิตย์เรามีอารมณ์เราเข้าไปเล่นนะเพราะว่าถ้าจะเล่นให้มันจริงจังเนี่ยในตอนเล่นครั้งแรกเนี่ยเราต้องลงลงมือเร็วนะครับมันจะได้ขยายอาณาเขตแล้วก็สร้างความน่ากลัวแล้วก็หาพันธมิตรให้รวดเร็วแล้วก็ต้องเป็นพันธมิตรที่อยู่ยงด้วยนะครับ จะดีโอเคครับขอบคุณครับสำหรับกฎการชนะนะครับกฎข้อที่สองนะครับ <coughs> เมื่อมันถึงกำหนดมันจะชนะทันทีนะครับแล้วก็กฎข้อที่สามผมก็เคยผ่านมาแล้วก็ชนะทันทีเหมือนกันเมื่อเข้าฤดูหนาวนะครับถ้าพันธมิตรเดียวยึดครองนะครับก็จะจบทันทีนะครับแต่นี่ยังเพิ่งเข้าฤดูร้อนวันที่หนึ่งนะครับเจ็ดวันนะครับ พันธมิตรนี้ค่อนข้างโหดนะครับมีแต่คนโหดมาอยู่เยอะมันก็เลยตีกันเละเทะเลยตีไล่คนอื่นเขาเละเทะเลยนะครับไปเจอพันธมิตรที่สูสีกันก็จะสนุกหน่อยนะครับโอเคครับขอบคุณเพื่อนที่ตามรับชมนะครับ ขอบคุณมากครับ หัวข้อนี้น่าจะชื่อว่ากฎของการชนะเกมนะครับ ขอบคุณมากครับ